กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบพ่อกับช่อง YouTube พ่อโคหน้าในมื้อนี้พ่อโคหน้าก็ นั่งอยู่ข้างๆสวนแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสวนแตงนี่ก็คือสวนแตงแม่น้องโคหน้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เตะกะปลูกลายกัน พอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเกิดมากเกิดผลแล้วพ่อพี่น้องก็ยังบ่ทันได้ติดปานใดเนาะก็มีเดืองๆนำพ่อพี่น้องแล้วก็สิมีเน่าไปนำเนาะโดย อันนี้ก็พ่อคนหน้าก็ได้มานั่งที่จะเอาเรื่องราวข่าวๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะทุกๆท่านที่อ่าติดตามชมช่องพ่อโคหน้าเนาะโดย อันนี้ก็คอยเตือนใจสาวๆพ่อพี่น้องเอ้ยที่ สาวๆลาวของเฮาเนาะก็เปิดใจไปหลายๆคนเนาะหรือว่าหลายๆทุกคนเนาะ โดยอันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังพ่อพี่น้องเอ้ยที่อยากจะโอ้จะล้มกับไผเนาะหรือว่าจะหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวพ่อพี่น้องหรือว่าหนุ่มต่างประเทศเนาะก็ขอให้เตือนใจเจ้าของนำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็เรื่องราวข่าวๆนี่ก็เพราะว่า อ่าย่านว่าสิถูก อ่า หนุ่มไทยประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าสิดอกสาวลาวบ่พ่อพี่น้องอย่า อ่ากดเลื่อนไปใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฟังคลิปนี้ให้จบๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดก็พ่อคุณน้าก็นำอ่าคำเสนอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคำที่ อ่าพ่อคุณน้าที่ ได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมก่อนเนาะหรือว่าจังใดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางหนุ่มไทยเนาะก็มาจีบ อ่าสาวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ อ่าไว้อกไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะก็มีอีกสาว คนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิบ่เปรียบเทียบว่าเป็นไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พ่อคนหน้าก็สิได้เล่าให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีสาวลาวคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ฮักหนุ่มไทยหลายเนาะ ก็คิดว่าสิเป็นเรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีอ่าของขวัญเนาะหรือว่าสิเป็นอ่ากำไลแขนหรือว่าจะเป็นแหวนนิ้วมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำเนาะ ก็เอามาฝากน้องเพิ่นหรือว่าสิเป็นของขวัญที่ปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็แสดงความรักกันทั้งสองคนพ่อแม่พี่น้องหรือว่าทั้งสองฝ่ายเนาะก็ทั้งหนุ่มไทยสาวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แสดงความรักความมักเนาะ สาวลาวก็เลย อ่าปลงจิตปลงใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไว้เนื้อเชื่อใจหนุ่มไทยหลายทีเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ความฝันของสาวลาวก็คิดว่าจะเป็นจริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ๆมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทาง อ่าสาวลาวนี่ก็อาจสิ มีข้อสงสัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เอา สร้อยคอทองคำนี่ไปอ่าให้ทางห้านทองเพิ่นตรวจสอบดูพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นทองแท้บ่หรือว่าจริงบ่พ่อพี่น้องเอ้ยกลายเป็นว่าทองนี่ทองหมั้นทองอาที่ว่าอ่าของขวัญปีใหม่นี่ก็สิเป็นของเก้เฉยๆพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นทองปลอมเนาะโดยทางน้องเพิ่นก็รู้สึกขึ้นมาก็โอ้ยนั่งร้องไห้พ่อพี่น้องเอ้ยปัจจุบันนี้เนาะโดยทุกมื้อทุกวันนี้น้องเพิ่นก็มีแต่ความทุกข์พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นจังไดเนาะหนุ่มไทยนี่คือว่ามาดอกกันได้นะถ้าว่าบ่หวังตัวน้องเนาะก็บอกว่าเออทองเส้นนี้อาจสิเป็นของปลอมเด้อแต่เห็นมันสวยงามก็เลยซื้อมาฝากแบบนี้น้องเพิ่นก็คือสิอ่าดีใจกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความหมายก็คือสิดีกับตัวอ้ายแน่หรือว่ากับตัวน้องแน่เนาะโดยจังใดก็ขอฝากเตือนสาวๆหลายๆสาวพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวลาวของเฮาเนาะที่เปิดใจไปแล้วเนาะก็ขอให้อ่าติดตามชมช่องพอโคน่าแน่เด้อเนาะว่ามีเรื่องราวข่าวๆดีๆที่จะมาบอกพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเป็นสาวลาวคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยว่าที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คิดว่าจะอ่ามั่นหมายกันหรือว่าสิหาวันแต่งเนาะโดยก็น้องเพิ่นก็เออถือว่าสมบูรณ์แบบถือว่าร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าหนุ่มไทยนี่ร้อยกับเพิ่นแล้วแหละเนาะเพิ่นก็เลยตกลงปลงใจพ่อพี่น้องเอ้ยก็ให้หาพี่หาน้องเนาะหาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยก็สิฮอดมื้อวันมั่นหมายพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทางอ้ายหนุ่มไทยเพิ่นก็อาจสิกระตือรือร้นพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิบ่ได้เรื่องจริงเนาะที่บ่แม่นเรื่องจริงพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลยกระตือรือร้นก็สิกลับบ้านไวๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยคิดครั้งแรกอ้ายเพิ่นบอกว่าสิมาอ่าครึ่งเดือนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ๆมาตื่นเช้ามาก็ว่าอยากกลับบ้านเนาะก็เพราะเหตุใดก็เพราะเหตุที่ว่าที่จะมาดอกสาวลาวนี่บ่จังใดพ่อพี่น้องเนาะโดยก็เพิ่นก็ดอกสาวลาวจริงๆพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าบ่ดอกนี่ก็คือสิบ่บอกว่าเป็นทองคำแท้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ได้บอกว่าซื้อทองมาฝากอ่าทางสาวดาวพ่อพี่น้องเอ้ยสาวลาวก็ดีอกดีใจใหญ่พ่อพี่น้องว่ามีอ่าหนุ่มๆไทยนี่ชอบเพิ่นจริงๆหรือว่าอ่ามักเพิ่นจริงๆพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นก็สิคิดว่าทางหนุ่มไทยนี่ก็อยากมาเป็นคู่ชีวิตกับเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยดีใจใหญ่เนาะโดยแต่ก็บ่ว่าไผพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าเป็นพ่อคุณน้าก็สิดีใจคือกัน โดยก็ดีใจคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นอ่า เอามาหมายมั่นไว้ไว้แบบนี้เนาะโดยแต่เพิ่นก็บ่ได้แม่นว่าว่าว่าหมายมั่นดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็บอกว่าเอามาเป็นของฝากของขวัญซื่อๆเนาะโดยแต่เรื่องสินสอดอ่าทองมั่นเนี่ยก็เพิ่นก็สิว่าน้ำดังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ทางหนุ่มไทยนี่ก็ น่าสิบอกน้องชัดเจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบอกว่าเออสิบ่แม่นของแท้ ก็เพิ่นก็บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบอกว่าเป็นสร้อยคอทองคำเอามาฝาก อ่าทางสาวเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ทางสาวเพิ่นนี่ก็อ่า อาจสิ บ่พอใจพ่อพี่น้องเอ้ยอาจสิเสียใจเนาะว่าง่ายๆถ้าเป็นภายภายก็เสียใจพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสาวที่ลังกาวนี่ก็คือน้องใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นคนที่บ้านใกล้ๆดอกก็คือลูกหลานนำบ้านหวานในสวนนี่แหละเนาะก็คือสาวใหญ่เนาะพ่อพี่น้องที่จะ โดนดอกมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดนหนุ่มไทยดอกมา แล้วเนาะ ก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเรื่องราวนี่มันก็สิอาจสิบ่เป็นจริงพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ติดตามชมเนาะก็ให้มาอ่า รับฟังช่องพ่อโคน่าพ่อเป็นท่านผู้ชมเนาะ ทุกคนที่ทุกท่านที่เราติดตามนี่ก็ให้มาตามช่องพ่อโคน่าเนาะก็พ่อโคน่าก็สิ คู่เรื่องราวก็สิลาอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปถ่ายคลิปสาวใหญ่อ่าสองมื้อสามมื้อซ้อนพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่มีเหตุการณ์ที่จะว่าวี่แววที่จะเกิดขึ้นที่หลอกลวงเนาะ โดย ก็มีก็ เลยรู้สึกขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่า อ่าทางหนุ่มไทยนี่เราสาวใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าที่สาวใหญ่ว่า อ่าฮักกันเต็มร้อยนี่ก็คือสิบ่แม่นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็คือการหลอกลวงเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องใหญ่เพิ่นก็เสียใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อคนหน้าก็สิมาเล่าเรื่องราวนี่แหละให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยเป็นจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อโคน่าเนาะเพราะว่าพ่อโคน่านี่ก็สิตามอ่า เรื่องราวข่าวคราวมาฝากอีกต่อไปพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องดูความคืบหน้าของสาวใหญ่พ่อพี่น้องในมื้ออื่นเนาะพ่อพี่น้องพ่อโคน่าก็สิไปหาสาวใหญ่อีกที่นึงพ่อพี่น้องว่าไปถามเพิ่นเป็นเรื่องจริงบ่หรือว่าจังใดพ่อพี่น้องเนาะ โดยก็พ่อโคน่าก็สิได้รับทราบอันเพียงซ้ำนี้พ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าฮู้แล้วว่าบ่เป็นเรื่องจริงเป็นไปบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นทองปลอมจริงๆพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็ได้ถามสาวใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องคนหน้ากับสาวใหญ่ในเด้อพ่อพี่น้องเนาะต่อๆไปเนาะ ก็คลิปนี้ก็พ่อคนหน้าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูเนาะก็ขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะทาง เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโคหน้าก็สิจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องเลยเอาไว้คลิปหน้าต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี อ่าหมากแตงน้องโคน่างามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เพิ่นปลูกจักเท่าไหร่เด้มื้อนี้คือว่าแถวยาวแถวกว้างเนาะแตงก็งามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ของน้องโคน่าเนาะ พูนน่ะเป็นหมากแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหมากยาวหมากใหญ่นำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โต ตรงเต็งอยู่พุ่นน่ะ จังใดกันเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่า อ่า ประมาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเรื่องความรักนี่มันก็เกิดขึ้นมากับคนสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จังใดก็เตือนใจสาวลาวบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดใจไปได้ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะเพราะว่าเรื่องที่อ่าความรักนี่ก็ได้ เพื่อสิฮักเพื่อสิเป็นครอบครัวกันมันก็บ่แม่นสิเรื่องง่ายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย